เอาละครับทุกคนรู้จักเกมนี้กันไหมฮะ เกมเลี้ยงปลาตอนเด็กๆนั่นเองนะ อันนี้ ไม่มีอะไรมากแค่จะมาเล่นให้ดูด่านเดียวใช้เมาส์มาโคนะ สองด่านนี้แหละอันนี้อันนี้คือเมาส์มาโคนะทุกคน อ่าให้อาหารไป เจ็บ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  ด่านหนึ่งทับสี่นะครับผม ทุกคนเคยไหมแบบว่าตอนเด็กๆอ่ะเออเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ไอ้ คนซ่อมคอมอ่ะ <laughs> เอาเกมนี้มาจากไหนให้เราเว้ย เราก็เลยแบบ ไปไถ่บาปโดยการซื้อของแท้มาเล่น ถือว่าเป็นการไถ่บาปตอนเด็กแล้วกันนะถามว่าของแท้ทุกคนไม่เชื่อนะนี่ โอเคแล้วทุกคนรู้เรื่องนะ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่ นี่นะของแท้นะ ภูมิใจนะเอาจริงๆคือแบบ เมื่อการที่เราแบบ มีตอนเด็กๆอ่ะเออเรา เราแบบได้ ได้เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยมันมันรู้สึกสนุกนะ ไม่ถึงถึงเราจะใช้เมาส์มาโคเราก็ไม่เสียใจ <laughs> อย่างน้อยก็ของแท้แล้ววะ โคตรโกง โคตรโกงครับผม <laughs> โกงชิบหาย อีกอะใช้ไอเนี่ยปืนอันสุดท้ายอะ ไม่เป็นไร ให้อภัยตัวเองได้หวังว่าทุกคนจะให้อภัยเราเช่นกัน <laughs> ไงก็สนับสนุนให้ทุกคนเล่นเกมแท้กันนะครับผม ไม่มีอะไรมากนะ มาเล่นเกมให้ดูเฉยๆเกมนี้ก็เล่นกันแบบชิวๆ อ่า โตสลูกพ่อ มันเป็นเกมที่เล่นเพลินมากนะจริงๆเลี้ยงปลาเฉยๆสบายๆทำไมตอนเด็กๆเราสนุกวะ ตอนโตก็ยังรู้สึกว่ามันเพลินดีนะ ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย อืม ก็มาดิครับกลัวมั้ล่ะ รู้จักเมาส์มาโคเปล่าน้อง เออโตซะนะโตซะนะ ทำไมเราไม่ว่าไม่เอาไปซื้อปลาตัวนี้วะ นั่นน่ะสินะทำไมเราไม่เอาไปซื้อปลาตัวนี้วะ โอเคซื้อได้แล้วอ่ะปลาน้อยกินอาหาร ทุกคนเคยเห็นปลางอกไหม มันงบแค่สามพันนะ <laughs> แต่เราจะเล่นยาว จนกว่าจะซื้อทีเดียวมันทั้งหมดเท่าไหร่นะ เก้าพันเอ้ย มาตัวที่สองมา อ่าอันนี้อันนี้ใกล้เต็มละอันนี้ใกล้เต็มละอีกนิดนึง โอเคเต็มแล้ว อันนี้อาหารปลา โอเคอันนี้กดเมาส์มาโคค้างแล้วนะทุกคน ไหนจะออกมาจากทางไหน ปลาพวกนี้มันเป็นอะไรกันวะเนี่ย แบบ คือไอ ไอเราก็สงสัยมาตลอดนะแบบว่า พอเวลาปีศาจมาใช่ไหมไอปลาพวกนี้มันจะไม่ไปไหนนะมันจะอยู่ตรงปีศาจแล้วชอบว่ายมาหาตรงปีศาจ เป็นโรคจิตเหรอ เลี้ยงเลี้ยงอยู่ในนี้ไม่ดีพอเหรอ ชอบออกไปตายอะไรอย่างนี้ ไอ้บ้า ไอ้เหี้ยกินเข้าไป ออกเพชรมาเยอะๆเออนั่นแหละมา อาหาร เออมา ค่ะ ยัง มันยังไม่จบหรอก บอกเลย เออมาเอามาอีก โอ้ยเริ่มเริ่มเก็บเพชรไม่ทันละ เออมายังมันยังไม่พอมันเอาอีก อย่างชอบ จริงๆเราจบได้ตั้งนานแล้วนะเนี่ย เราควรจบได้แล้ว เพราะปีศาจมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เอ้ย จบสักทีโถ่เอ้ย เท่าไหร่เก้าพันแป๊บเดียวแล้วนะเนี่ย มา จัด เออปลาท้องปลาท้อง เอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้อืมอ่ะอีกด่านหนึ่งแล้วกัน สนุกดีเถียมเถียม เย็บเย็บ ตึ๊บตึ๊บ เอ๊ะ ไม่ต้องซื้อก็ได้ดีหว่า เดี๋ยวมันก็ออกลูก เสียงยังกระตก <laughs> ปลาออกลูก ปลาออกลูกได้ที่ละตัวนะ เออ โอ้ถือว่าไวอยู่นะท้องเนี่ย แล้วท้องกับใครอ่ะใครเป็นพ่อปลา น่าคิด โอ้ยโอ้ยโอ้ตายซะบ่ ตาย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 เอ้า ให้ได้สองเม็ดแล้วค่อยสบายใจนิดนึง มาอีกแก มาจะหมัดจะมวยจะอะไรก็มา ไปไปอยู่มุมไปเออ นั่นแหละ ยัดมุมไปซะ โลกนี้ไม่ค่อยต้องการเจ้า เฮ้ยไป อืม โอเค เลี้ยงต่อไป เดี๋ยวเราจะเอาปลาเพชรมาก่อนนะแล้วก็ ค่อยแบบสะสมไปเรื่อยๆ ค่อยแล้วจะเอาไอ้ตรงนี้ให้เต็มเก้าก่อน แล้วเราค่อยไปซื้อไข่เหมือนเดิม ตามสเต็ป ชอบเล่นแบบเนี้ย เพลินดี มา ไป อืมเอาลูกปลามาด้วยเผื่อปลาเพชรหิวเอาไอ้ปลาที่ซื้อมาไม่กินนะ โถ่เอ้ย ปลาเพชรงอกแล้วปลาเพชรงอกแล้ว อืมมาจะได้อีกตัวหนึ่งละอีกนิดนึง มันมาอีกแล้ว ผมมากับซองผ้าป่า โอ้โหตัวเดียวไม่พอชอบ double โอ้โห เออตายหมดเอ้า โถเอ้ย ตัวเดียวไม่พอชอบ double ในพวกนี้นี่ ไม่เป็นไร ตายไปเมื่อกี้นี่น่าจะทดแทนได้ ห้าพัน ทั้งหมดหมื่นห้าเนาะ โอเค แป๊บเดียวนะ ปลาเพชรสามตัวละแป๊บหนึ่งก็จะสี่ สี่แล้ว ไอ้นี่มันน่าจะเป็นปลากัดปะ เออ น่าจะเป็นปลากัดแหละเออ อ่ะปลาเพชรสี่ละเอ้าลืมให้อาหารปลาเพชรโอ้เกือบตายไปแล้ว นะ อ่ะเอาให้เต็มเลยอ่ะ เออเก้าแล้ว ปลาเพชรมา ปืนมา ตดก็มา อืมปืนก่อนนะ จะได้จัดการไวๆหน่อย มา มา ที่ไหน อย่าทำปลาเพชร อืมยังไงตายซะ ไปคุยกับรากมะม่วงซะไม่ใช่รากมะม่วงดิไปคุยกับรากสาหร่ายซะ เฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบเจอผิด อืมเป็นไงเพชรเริ่มมาแล้วเพชรเริ่มมาแล้ว เออดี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  ต่อไปต่อไปอืมมาอีกมาอีกมาอีกเอาอีกยังไม่พอ ยังจบเกมไม่ได้ยังจบเกมไม่ได้ โอ้นี่คือกดเมาส์ค้างแล้วนะเนี่ย อืมมาอีกเออมาอีก อืมปลา โอ้ตดปลาตดก็มา เออ เก็บกันไม่หวัดไม่ไหวแล้วครับทีนี้เอามา ดีมาก ยังยังยังจบไม่ได้ยังจบไม่ได้ ยังจบไม่ได้ ยังจบไม่ได้ แม็กแล้วแม็กแล้วเออ อุ้ยเกือบตายปลาเพชรเกือบตาย โอ้มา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 ยังจบไม่ได้ยังจบไม่ได้เดี๋ยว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 อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึง มากี่ตัวมากี่ตัว ตัวเดียวเออแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ โอ้โห เก็บกันไม่หวัดไม่ไหวเลยทีนี้อ่ะอ่ะขออีกรอบนึงเออ ไม่พอกินแน่เลยปลาเพชร นั่นแหละเออ สวยครับสวย ให้อาหารปลาไม่ทัน โอ้โห จบเพอะ โอเคเรามาดูด่านนี้อันนี้คือถ้า กดแต่อันนี้มันก็จะได้เยอะนะ อ่า เน้นแต่ถุงมันจะคูณมันจะคูณมันจะคูณ แล้วเราก็เก็บรัวๆเลยแล้วกัน โอเคพันห้าสวยครับ แต่ก็ยังเปิดแพทไม่ได้นะแพทนี้ใช้สองหมื่น โอเค เอาละสำหรับเกมอ่า เลี้ยงปลาเลี้ยงปลาทองก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ไว้เกมหน้าเป็นเกมอะไรเดี๋ยวเราไว้มาเจอกันแล้วกันสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกัน ปิ้ว